Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม
นี่คือครอกลูกสุนัขป่ารัสเซียอายุเพียงแค่เดือนเดียวที่มีราคาค่าหัว ตลอด หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา สุนัขป่าถูกสร้างภาพว่าเป็นปีศาจแห่งตำนาน และถูกล่าสังหาร พวกมันยังคงอดทนอยู่ในป่ารัสเซียเหล่านี้ แต่จะอีกนานแค่ไหน พลานคอยมองหาโพรงและสังหารพวกมัน ชายผู้หนึ่งคือโวลอดยาโบโลกอฟ เป็นพวกเดียวกับสุนัขป่าเหล่านี้ ครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยล่าสุนัขป่าแต่แล้วการเผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดครั้งหนึ่งได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไป และเขาสาบานว่าจะไม่สังหารสุนัขป่าอีก ตอนนี้โวลอดยารับซื้อลูกสุนัขป่าจากนายพลาน โดยหวังที่จะปล่อยพวกมันกลับคืนสู่ป่าทันทีที่มันดูแลตัวเองได้ โอกาสของความสำเร็จนั้นมีอยู่น้อยมาก แต่เขาก็คือโอกาสเดียวของพวกมันวิกเตอร์โบโลกอฟหอนรับสุนัขป่ารัสเซียมานาน สามสิบห้า ปีแล้ว เขาไม่เคยคาดหวังจะได้รับเสียงตอบ มันเป็นฤดูใบไม้ผลิและสุนัขป่าก็มีลูกแล้ว การหอนอาจจะช่วยบอกทิศทางของมันได้ วิกเตอร์เชื่อว่าการหอนที่ดีที่สุดมาจากจิตวิญญาณที่อยู่ลึกในตัวเขายิ่งโหยหวนเท่าใดสุนัขป่าก็ยิ่งจะหอนตอบกลับมามากขึ้นเท่านั้นวิกเตอร์รู้สึกประหลาดใจมาก ไม่เคยมีสุนัขป่าหอนตอบกลับมาเลยในฤดูใบไม้ผลิ ในป่านั้นการหอนนำมาซึ่งความเสี่ยง พลานอาจจะพยายามหาที่ซ่อนของโพรงสุนัขป่า พวกนี้คือนักล่าที่หาเงินได้มากมายจากรัฐบาลรัสเซียในการสังหารสุนัขป่าหรือลูกสุนัขป่าทุกตัวที่พบเห็นลูกชายของวิกเตอร์ที่มีชื่อว่าโวลอดยาเรียนรู้วิธีการล่าตั้งแต่เด็ก แต่วันหนึ่งในป่าเขาพบตัวเองถูกห้อมล้อมด้วยสุนัขป่าสี่ตัว เขาไม่มีอาวุธและชะตากรรมก็ขึ้นอยู่กับพวกมัน แต่สุนัขป่าไม่ได้ทำร้ายเขา เขาจึงตัดสินใจที่จะไม่สังหารสุนัขป่าอีกต่อไป จากนักล่ากลายมาเป็นผู้ช่วยเหลือ บัดนี้โวลอดย่าช่วยลูกสุนัขป่ากำพร้า และเลี้ยงดูพวกมันเพื่อหวังที่จะให้โอกาสที่สองกับการใช้ชีวิตในป่า
The local people and local hunters
เขาบอ กว่า ชาวบ้านและพรานพื้นบ้านคิดว่าเขาเพี้ยนไปแล้ว
think about me that I'm a little bit crazy
เพราะว่าพวกเขา ไม่เข้าใจ ว่าโวลอดย่า นั้นทำไปทำไม
because they don't understand why I do it.
พวก เขาอาจจะเข้าใจ ถ้า หากว่าเขา
They could understand if I try to kill wolves, but uh,
พยายามสังหาร สุนัขป่า แต่เขากลับพาสุนัขป่า เข้าไปในป่าแทน
if I keep wolves, if I if I go with wolves to the forest, they don't understand why and for what.
ดังนั้นพวกเขา จึงไม่เข้าใจ ว่าเขาจะทำไป ทำไม โวลอดย่าหวังที่จะทำลายตำนานเกี่ยวกับสุนัขป่าตัวใหญ่นิสัยไม่ดี ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นานหลายร้อยปี สุนัขป่ารัสเซียถูกกำจัด สังหาร ยิงและดักจับ ที่นี่การวางยาสุนัขป่าเป็นพฤติกรรมที่พบได้ทั่วไป โดยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้สนับสนุน สัตว์นับพันตัวต้องถูกสังหารเพื่อเอารางวัล ไกลจากบ้านของโวลอดย่าไม่กี่กิโลเมตร พรานวลาดิเมียร์บูเลฟกำลังตามรอยสุนัขป่าเพื่อหาถ้ำของมัน อดีตทหารผ่านศึกสงครามในอัฟกานิสถานผู้นี้ออกล่าสุนัขป่ามา สิบหก ปีแล้ว รัฐบาลรัสเซียให้เงินเขาในการกำจัดจำนวนสุนัขป่าเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันออกล่าสัตว์ในไร่ปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง นักอนุรักษ์กล่าวว่าภัยที่เกิดจากสุนัขป่านั้นถูกระบายสีจนเกินจริง ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าสุนัขป่าที่ดีก็คือพวกที่ตายแล้วเท่านั้น สำหรับพรานเช่นวลาดิเมียร์ สุนัขป่าที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่ต่างกัน เขามีเรื่องอื่นต้องสนใจมากกว่า การล่านั้นเป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่เขาสามารถหาเลี้ยงชีพได้ในรัสเซีย ยุคหลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย ลูกสุนัขป่าตัวหนึ่งมีราคาค่าหัวถึง ยี่สิบ เหรียญสหรัฐ มากพอที่จะเลี้ยงครอบครัวไปได้นานหนึ่งเดือน วลาดิเมียร์ใช้เวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์กว่าจะหาถ้ำนี้พบ แม่สุนัขป่าไม่ต่อต้านเลย สัญชาตญาณของมันบอกว่ามันไม่สามารถสู้กับนายพรานได้ รัฐบาลนั้นอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีกว่าจะหาเงินมาจ่ายค่าหัวได้ ดังนั้นเมื่อเกิดระบบเศรษฐกิจเสรี ตลาดมืดลูกสุนัขป่าจึงสำคัญกว่าระบบค่าหัว
Ну как дорога?
นายพรานมักจะขายพวกมันให้กับนายหน้าเช่นชายผู้นี้
Нормально. Привет. Ну что, волчат будешь смотреть?
Да.
Ну пойдем посмотрим.
Пойдем.
Я их кормил только что. Надо тебе молоко с собой?
Найдем, наверное.
Вот смотри. Одна сучка и два кобеля.
หลังจากที่ใช้ เวลาทั้งคืนในถังน้ำมัน
Будешь забирать всех?
เจ้าสุนัขป่าน้อยเหล่านี้กำลังมุ่งหน้าไปยังถนนสายหนึ่งในกรุงมอสโก
Ага.
ซึ่งคนซื้อเตรียมพร้อมที่จะจ่ายเงินนับร้อยเหรียญให้กับสัตว์เลี้ยงที่
Белек это.
Хороший.
เก๋ไก๋ล่าสุด
Я корзиночку сейчас тебе дам.
Ага. Вижу.
เมื่อโตขึ้นและดุร้ายขึ้น สุนัขป่าพวกนี้ก็จะ
Так.
ต้องไปจบลงในกรงหรือถูกวางยาให้ตาย
Сейчас еще одну достану. Тут накрыть их.
โวลอดยาช่วยเหลือสุนัขป่าน้อยพวกนี้ไว้เมื่อเขาซื้อมันมาจากพรานผู้หนึ่งในเมืองเบลารุสที่อยู่ข้างเคียง ลูกสุนัขป่าหนึ่งคลอกประกอบด้วยเพศผู้สองตัวและเพศเมียสองตัว ราคาประมาณ สองร้อย เหรียญสหรัฐ เขาเริ่มเลี้ยงลูกสุนัขป่ากำพร้าเมื่อหลายปีก่อน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ สามตัวตายด้วยไวรัส อีกสองตัวตายเพราะสุนัขป่าตัวอื่น ตอนที่เขาปล่อยพวกมันไปในเขตของฝูงสุนัขป่าที่ดุร้าย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าเศร้าสำหรับโวลอดยา แต่เขาก็มุ่งมั่นจะ ทำให้สำเร็จคราวนี้
They are beautiful animal, and
เขาบอกว่า พวกมันเป็นสัตว์สวยงาม
I'd like to change
และเขาอยากจะ
attitudes of people toward wolves.
เปลี่ยนทัศนคติของคนเกี่ยว กับสุนัขป่า
I hope to show they are not monsters of our forest.
และหวังจะแสดงให้เห็นว่า พวกมันไม่ใช่อันธพาลในป่า โวลอดยาอาศัยอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าทีเวีย ดินแดนอันห่างไกลซึ่งมีประชากรสุนัขป่าหลายฝูง บ้านของเขาอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ห่างจากเมืองโทโรเพตประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตร โดยขับรถจากกรุงมอสโกไปราว เจ็ด ชั่วโมง งานของโวลอดยาเริ่มจะดึงดูดความสนใจของผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุนัขป่าจากทั่วโลกจำนวนหนึ่ง หนึ่งในนั้นคือนักอนุรักษ์ชาวแคนาเดียนที่มีชื่อว่าอลิสแตร์บาธ
Come to Russia to try to get a better understanding and work towards addressing key issues facing Russian wolf management,
เขา บอกว่าเขามาที่รัสเซียเพื่อ พยายามทำความ เข้าใจ และทำงานเกี่ยวข้องกับประเด็น สำคัญ ในด้านการบริหาร ทรัพยากรสุนัขป่าของรัสเซีย
particularly in this region.
โดยเฉพาะในบริเวณนี้
We should care about wolves because wolves are a part of our culture,
และก็ควรจะ ดูแลสุนัข ป่าเพราะว่าพวกมันเป็นส่วนหนึ่งของ วัฒนธรรม
part of our values,
ค่านิยม
and they may generate some economic benefits, especially for
และอาจจะให้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดย เฉพาะในสังคมชนบทเล็กๆที่อาจจะกำลังตายไปในหลายส่วนของโลก
small rural communities that uh, are perhaps dying in many parts of the world
เนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงจากชนบท กลายเป็นเมือง
because of the shift from rural to urban.
ดังนั้นสัตว์กินเนื้อ
So large carnivores can stimulate a local economy.
ขนาดใหญ่ ก็สามารถจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้
I'm fine, thank you. And you?
Good. You know, the, the attitudes here sound very similar to the attitudes in North America,
อลิสแตร์บอกว่าทัศนคติ นี้ฟังดูเหมือน กับที่อเมริกาเหนือ
Yeah.
เมื่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบ
um, maybe sixty, seventy years ago,
ปีก่อน ตอน ที่มีการ รณรงค์ให้ใช้ยา เบื่อ
Yeah, yeah, the
และยังมีการ
when,
same, the same, the
สังหาร
yes,
same, I know.
การตั้ง ค่าหัวในการล่าสุนัขป่า
when there was poison campaigns, there was also
Bounty system.
แต่แล้วก็
killing, bounty system, and we found
ต้องพบว่า ระบบค่าหัวนั้นไม่ได้ผล
that the bounty system
เพราะมีการบันทึกสัตว์ที่ถูก
never
สังหารมากกว่าของ
did work. There was,
จริง
there was always more animals documented to be killed than actually were killed,
และแม้แต่สำหรับลูกสุนัข บางทีคนที่วางกับดักก็นำสุนัข
Yeah,
because
เยอรมันเชพเพิร์ดไปขอ
sometimes trappers took German Shepherd pups
ค่าหัวแทนเพราะว่ามันดูเหมือนกัน ทำให้ ลูกสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดนั้นถูกสังหารไป
to uh, for bounty
มาก
uh, rather than wolf pups, because when they're very young,
แล้วคน ที่วางกับดักก็จะนำชิ้นส่วน
yeah. They
um, they look very similar
ต่างๆไป หลายแห่งเ
to
yeah,
พื่อให้ได้ เงินจากหลายทาง
German Shepherd pups.
yeah,
And then in some parts, trappers could take different parts of the animal to different places. So we found in North America the bounty system
ดังนั้นจึงพบว่าในอเมริกาเหนือ ระบบค่าหัวไม่ประสบความ
never very effective.
yeah.
สำเร็จในการลด จำนวนสุนัขป่า
Uh, but I think Russian government uh, made the same mistakes like uh,
โวลอดยาบอกว่ารัฐบาลรัสเซียกำลังทำผิดเหมือนกับรัฐบาล
your government
สหรัฐเมื่อ
years ago, and they
ห้าสิบ ปีก่อน และพวกเขา
don't like to know about your
ก็คงไม่อยาก รับรู้ประสบการณ์นี้
experience.
โวลอดยาตัดสินใจเชิญเด็กๆจากโรงเรียนมาดูสุนัขป่าตัวน้อย แม้ว่าจะเสี่ยงไปสักหน่อย ถ้าหากว่าลูกสุนัขป่าคุ้นเคยกับมนุษย์มากเกินไป พวกมันจะอ่อนแอในป่า แต่ทัศนคติที่เปลี่ยนไปของมนุษย์จะเป็นอาวุธทางการอนุรักษ์ที่ดีที่สุด
We've been bombarded as a child with images that put the wolf as a negative.
อลิสแตร์บอกว่าตอน ที่เป็นเด็ก รุ่นเขามีแต่ภาพที่บอกว่าสุนัขป่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
We know attitudes are learned as children.
ซึ่งเป็น ทัศนคติของ
Those children end up growing up and becoming managers,
เด็กที่โตขึ้นมา แล้วก็กลายมาเป็นผู้จัดการ
hunters,
เป็นพลาน
conservationists.
หรือนักอนุรักษ์
And the way those images are shaped at a young age
และภาพเหล่า นี้ที่สร้างกรอบให้กับเด็กๆ
really can influence the existing attitudes that they have as, as adults.
ก็มี อิทธิพลต่อเด็กไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยทีเดียว
The opportunity to actually take a live animal and be able to share
โอกาสนั้นก็คือ ต้องนำสัตว์ที่ยังมีชีวิตมา ให้นักเรียนได้เห็นเพราะเด็กเล็กๆ
that live animal with a very young audience has tremendous power.
จะเป็นพลังที่ ยิ่งใหญ่ต่อไป นี่คือลูกสุนัขป่าสีเทา และในบางบริเวณของโลกมันเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที แต่โวลอดยาก็พยายามอย่างหนักให้คนเห็นใจและเข้าใจ
There?
Yes.
Yeah. Yeah.
หลังจากเสียลูกสุนัขป่าให้กับสุนัขป่าคราวก่อน โวลอดยาต้องการจะหาที่ปลอดภัยให้กับพวกสุนัขป่าเหล่านี้ ซึ่งเป็นที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งไกลจากคนและสุนัขป่า เขาคิดว่าได้พบที่ที่เหมาะสมแล้ว เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ตรงกลางทะเลสาบ และมันยังตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากคนภายนอก โวลอดยาสร้างกรงนี้จากไม่มีอะไรเลยด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนสองสามคน แม้ว่าบนเกาะนี้จะไม่มีนักล่า แต่พวกเขาก็ยังต้องล้อมรั้วลวดหนามกันสัตว์อื่นว่ายน้ำข้ามมา และยังวางตาข่ายไว้ด้านบนเพื่อปกป้องพวกมันจากนกนักล่า
I have to spend many hours every day
โวลอดยาบอ กว่าเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อ วันกับสุนัขป่าใน
with wolf
กรง
outside of a cage. They must to grow up in the nature.
พวกมันจะต้องโต ขึ้นมาท่ามกลางธรรมชาติ และต้อง ศึกษาธรรมชาติ
They must study nature.
อันเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติ
They must be in the nature. And it's let them to understand it's better and let them to be this in the future.
วอลอดย่าวางแผนที่จะเก็บลูกสุนัขป่าไว้จนกว่าจะอายุได้เจ็ดเดือน จากนั้นเขาเริ่มจะพาพวกมันเข้าป่า
All for now, for a day.
โดยหวังว่ามันจะเริ่มดูแลตัวเองได้
So let's go. Let's
Let's go. Let's pack up our things.
yeah. See you tomorrow.
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม
ฤดูร้อนกำลังจะสิ้นสุดลง วอลอดย่าพายเรือไปมาที่เกาะแห่งนี้เกือบ สี่ร้อย ครั้งเพื่อดูแลลูกสุนัขของเขา พวกมันทักทายเขาราวกับทักทายแม่ที่กลับมาจากการล่า ลูกสุนัขเป็นอิสระที่จะท่องไปทั่วเกาะในระหว่างวัน แต่จะต้องถูกกักขังไว้ในเวลากลางคืน ด้วยวัยสี่เดือน ลูกสุนัขยังคงเล็กเกินกว่าที่จะดูแลตัวเองได้ วอลอดย่ากำลังพิจารณาแผนการของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขากำลังคิดถึงการปล่อยลูกสุนัขป่าเพียงแค่สองตัวในฤดูหนาวนี้ เขาอยากจะศึกษาอีกสองตัวไปอีกหนึ่งปี และหวังว่าเพศเมียอาจจะเป็นแม่บุญธรรมให้กับครอกใหม่ที่เขารับมาเลี้ยง วอลอดย่ายังกังวลเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ที่แนบแน่น ซึ่งสร้างขึ้นมาระหว่างตัวเขาและลูกสุนัขป่า การไว้ใจคนนั้นจะทำให้พวกมันถูกยิงเข้าสักวันหนึ่ง แต่สำหรับตอนนี้วอลอดย่ายังเพลิดเพลินกับสุนัขป่าของเขาได้ แต่เมื่อถึงเวลาเขารู้ว่ามันคงยากที่จะกล่าวคำอำลา สิ้นเดือนธันวาคมแล้ว ฤดูหนาวรัสเซียย่างกลายเข้ามา ทะเลสาบแข็งตัวทำให้การเดินทางไปที่เกาะของโวลอดย่าง่ายขึ้น แต่เขามีปัญหาใหม่ต้องขบคิด สุนัขป่าที่อายุได้เจ็ดเดือนแล้ว เริ่มจะควบคุมยากขึ้น เพศผู้ที่เป็นใหญ่ซึ่งโวลอดยาเรียกว่าเจ้าอัลฟ์ได้เรียนรู้กลยุทธ์ใหม่และตัวอื่นๆก็ทำตาม หลายๆครั้งที่โวลอดยาออกมาปล่อยพวกมันในตอนเช้าเขาพบว่าเจ้าอัลฟ์และเพศเมียตัวใหญ่คือเจ้ามาสออกไปตระเวนมาทั้งคืน ในครั้งหนึ่งเขาพบรอยของมันใกล้กับเมืองข้างเคียงอย่างน่าอันตรายเพราะพวกมันอาจจะถูกยิงได้ และนอกเหนือจากนั้นในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาฝูงสุนัขป่าที่อยู่ในป่าก็เดินทางมาที่เกาะตอนกลางคืน
I don't know what's happened if they
โวลอดยาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าปล่อยพวกมันออกจาก
will be out of enclosure.
กรงแต่ตราบใดที่
If they inside, it's no problem, but if they out,
อยู่ข้างใน ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิด ขึ้น
I don't know what's happened. Maybe they will go with wild wolves, but maybe they will be killed by wild wolves.
เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะ เป็นอย่างไร บางทีพวกมัน อาจจะ กลายเป็นสุนัข ป่าตามธรรมชาติหรือไม่ก็อาจจะถูกฆ่าโดยสุนัขป่าที่อยู่ในป่าก็เป็นได้ โวลอดยามีทางออกอีกทางหนึ่งนั่นก็คือรั้วไฟฟ้าแต่ท้ายที่สุดเขารู้ว่าสุนัขจะต้องหาวิธีการจัดการได้อย่างแน่นอน เขาชั่งน้ำหนักสุนัขป่าบ่อยๆเพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันมีสุขภาพแข็งแรง อันที่จริงพวกมันโตเร็วกว่าสุนัขป่าอายุเท่ากันที่อยู่ใน ป่าซะอีก
Twenty, twenty, uh, twenty-five.
เจ้าอัลฟ์ตัวใหญ่ที่สุดและเป็นตัวปัญหาเสมอเป็นตัวที่ชอบท้าทายอำนาจ
Так. Он здесь, блядь.
หลายเดือนต่อไปโวลอดยาจะต้องตัดสินใจว่าสุนัขป่าคู่ไหนจะเป็นคู่แรกที่ถูกปล่อยเข้าป่า
But where is my wolves?
อัลฟ์และมาสนั้นเป็นเพศผู้และเพศเมียตัวใหญ่ที่แข็งแรงและกล้าหาญกว่าแต่เขากลัวว่าพฤติกรรมของมันจะทำให้พวกมันถูกฝูงสุนัขป่าอื่นๆสังหาร
Alf,
โวลอดยากล่าวว่าเจ้าอัลฟ์นั้นเป็นเพศผู้ที่เป็นใหญ่ที่นี่
dominant wolf here, and he's strong only
มันแข็งแรงแต่ก็แค่ภายในฝูง
inside this pack, but not in the pack with another wild wolf.
เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ในฝูง อื่น สุนัขป่าข้างนอกที่ มีอายุหนึ่งถึง
Then they will meet another wolf,
สองปีจะแข็ง แรงกว่าและ
and if
ถ้าหากว่า
behavior of
พฤติกรรมของเจ้า
Alf will be behavior of dominant wolf,
อัลฟ์ยังคงเป็นแบบนี้ อยู่แล้วก็
he will be killed by another.
มันคงจะถูกตัวอื่นสังหารเป็นแน่ โวลอดยาตัดสินใจที่จะปล่อยเจ้าเมาส์ที่ก้าวร้าวน้อยกว่าและเอาพีน่าเพศเมียตัวเล็กเข้าไปในป่าก่อน
тридцать, блин, почти что. Так, тихо. О, нормально.
เขาหวังว่าถ้าพวกมันต้องเผชิญกับฝูงในป่าคู่ที่อ่อนน้อมถ่อมตัวน่าจะไม่ทำให้ฝูงอื่นทำร้ายมัน ด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย เขามุ่งหน้าออกไป พร้อมนำความกลัวและความหวังสำหรับสุนัขป่าสองตัวของเขาลึกเข้าไปในป่า
Моих деток не буди, мои детки будут спать и не будут плакать. Бай, бай, баю, бай, поскорее засыпай. Бай, бай, баю, бай, поскорее засыпай.
เวลาของการปล่อยครั้งแรกได้รับแรงบันดาลใจจากพฤติกรรมธรรมชาติของสุนัขป่า ช่วงนี้คือช่วงที่แม่จะเริ่มนำลูกที่โตแล้วไกลออกไปจากถ้ำเรื่อยๆเพื่อสำรวจอาณาเขต ในที่สุดลูกน้อยก็ต้องจากแม่ไปและอยู่ด้วยตัวเอง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อแม่ให้กำเนิดครอกใหม่ในฤดูใบไม้ผลิต่อมา การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดของโวลอดย่าก็คือควรจะปล่อยเจ้าพวกนี้ไกลแค่ไหน นี่เป็นครั้งแรกที่พวกมันต้องดูแลตัวเองในป่า เขาพบบริเวณหนึ่งซึ่งอยู่ห่างประมาณ แปด กิโลเมตรจากเกาะ ซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีร่องรอยของสุนัขป่าตัวอื่นหรือนายพรานเลย ขณะที่เมาส์และอัลพีน่าสำรวจสภาพแวดล้อมใหม่ โวลอดย่าก็จากไป ปล่อยให้เจ้าสุนัขป่าที่ไม่รู้ตัวอยู่ข้างหลัง คืนนั้นครอบครัวและเพื่อนของโวลอดย่ามารวมตัวกันเพื่อฉลองคืนก่อนปีใหม่ แต่ความคิดของโวลอดย่าจับจ้องอยู่ที่ชะตากรรมของสุนัขป่าทั้งสองตัวของเขา
И бою не
นาตาชาภรรยาของโวลอดย่าร้องเพลงกล่อมเด็กที่เกี่ยวกับเด็กนอนหลับไหลอย่างเป็นสุขและสุนัขป่าที่อยู่ในป่าตอนกลางคืน
Тебя схватит за бочок, тебя схватит за бочок и утащит во лесок, и утащит во лесок под ракитовый кусток. И волчок Не ходи, Егорку не буди, наш Егорка будет спать.
เมื่อปีใหม่ผ่านมาโวลอดย่าได้ไปที่เกาะเพื่อตามหาเมาส์และอัลพีน่าที่ทะเลสาบ พวกมันพบทางกลับบ้านในตอนกลางคืน เขาจะต้องปล่อยพวกมันไปเรื่อยๆ โดยปล่อยให้ไกลจากบ้านมากขึ้น เขาหวังว่าคงมีสักวันหนึ่งที่สุนัขป่าตัดสินใจว่าพวกมันไม่ต้องการเขาอีกแล้ว และจะหวนกลับสู่ชีวิตที่พวกมันควรมีตามธรรมชาติ
Wolf's life here
โวลอดย่า กล่าวว่า
uh, very short.
ชีวิตของสุนัขป่า
It's very seldom more than four or five years, but they could be killed when they have only ten days.
ที่นี่ค่อนข้าง สั้น จะไม่มากไป กว่าสี่ถึงห้าปี แต่มันก็อาจ จะถูกสังหารเมื่อมีอายุได้เพียงสิบวัน
Of course I worried about my wolves, but uh, anyway, to be free much better than to be in a cage.
เขาบอ กว่าเขาเพียงให้ โอกาสพวกมันเป็นอิสระในธรรมชาติอีก ครั้งหนึ่ง แน่นอน ว่าเขาเป็นห่วงมัน แต่การเป็นอิสระนั้นดีกว่าต้องอยู่แต่ในกรงอย่างแน่นอน
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม.